สวัสดีครับ สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์คดนะครับ ครับวันนี้ ยามเย็นฝน ลินลิน ครับมาเยี่ยมบ้านน้องพร้อมทรัพย์นะครับ นะพอควานอยู่พอดี ครับเดี๋ยว ไป ชมกันใกล้ๆ นะฮะสำหรับแม่แม่ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่นะครับ ช่องสมชายมาดีนะครับ เคยถ่ายลงคลิปอยู่นะครับสำหรับน้อง พร้อมทรัพย์นะครับตอนนี้ก็ ตัว ลำตัว ตัวก็ ลำสันขึ้นนะครับ งาเริ่มยาวออกมาแล้วครับ วันนี้พี่ควานติดธุระด้วยนะครับ วันนี้ เดี๋ยว จะลงไปทุ่งต่อ
จะลงไปทุ่งต่อครับ
ครับไปวังทะลุนะครับ
ไปวังทะลุ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
บ่ายๆก็ถ้ามาจะ
ควานติดธุระด้วยนะครับพอดีต้อง save นะครับ
มาอีกก็ มาช่วงบ่าย
เวลาควานไม่อยู่นะครับ ต้องใส่ปลอกขาอย่างนี้นะครับ ก็ ต้องแจ้งบอกให้กับทุกท่านที่ชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าหลาย ๆ ท่านก็อาจจะ
ใส่ใส่ไว้ป้อง
อาจจะดราม่านะฮะอาจจะ
ป้องกันเด็ก
ไม่เข้าใจเนาะนะครับเวลาควานไม่อยู่นะครับ
ป้องกันเด็ก ป้องกันเด็ก
ควานไปตัดหญ้าหรือว่าควานมีธุระก็ต้องใส่ปลอกแบบนี้ไว้นะครับ เพราะว่า เราไม่มีคอกนะครับ
ไม่มีข้อ
ไม่มีคอกนะครับก็
ไม่มีข้อกัน
ก็ตอนนี้มี ถมที่ไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็ น่าจะ มีตังก่อนเยอะๆก่อนนะครับ <laughs> ให้
นานนานให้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 ชาวช้างวังทะลุเขา
ครับ
เขาได้ไล่
อ๋อ
ก่อน
อ่าครับผม
มันจะมีอยู่สองสามเจ้า
ครับ อ่ะก็
เราเจ้านี้น่าจะหลังเขานู่นประมาณ
อ่าก็ไม่เป็นไรขอให้ได้นะครับ
พอให้ได้
อาจจะได้มีมีคอกด้วยนะครับก็ปล่อย
ครับมีข้อ
ปล่อยได้
ก็เวลาไปไหนก็ข้อความไม่ต้องระแวงครับ
สบายๆไปไหนมาไหนก็ ใช่ครับผมอันนี้ก็ เดี๋ยวก็คอควานไปธุระแล้วนะครับ ก็ไม่ควานก็คงจะไม่ถนัดนะครับ
ฟันก็ไม่ถนัดเท่าเท่าไหร่
นะในการ เลี้ยงดูนะครับ ในการดูแลแบบใกล้ๆอย่างนี้นะฮะ ต้องพ่อควานอย่างเดียวนะครับ ถึงจะ ดูแลได้นะครับ น้องพร้อมทรัพย์นะครับ
แต่ว่าถ้าเข้าได้ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่มันก็
ถ้าดูคลิป ถ้าดูคลิป
ก็ยังว่าเลยพูดถึง
เต็มๆนะฮะมี
ครับ
ช่องน้องพร้อมทรัพย์เนี่ย ถ้าดูคลิปทางช่องพร้อมทรัพย์ ก็จะได้เห็นความน่ารักของน้องเนี่ย เล่นนงเล่นน้ำต่างๆนะครับ
เขาจะเน้น
สบายๆนะ
เน้นแต่จะไปลงน้ำอย่างเดียว
นะ ตรงนี้ วันนี้อากาศ เย็นสบายนะครับ มีฝนตกโปรยปลายมานิดนึงครับ ก็ กะว่าอยากจะเล่นน้ำฝนหน่อยนะแต่ฝนไม่ค่อยตกหนักครับตกปล่อยๆนะครับ
ฝนไม่ไม่แรง ผมเปลยโปรยแค่นั้นเอง
ฝนปล่อยๆนะ
วันนี้วังทะลุก็นานหน่อยพอสมควรวันนี้
เราให้กินไม่กินครับ ไม่กินหญ้า
ถอยเอาถอยหลัง
<laughs> เอออ่ะ นะครับนี่พร้อมทรัพย์
ทีนี้ก่อน เร็ว หมุนมา
แต่ก่อนก็โอ้โห
เร็ว
ท่านที่เคยชมคลิปนะ อ่าชมคลิป นี่น้องพร้อมทรัพย์มาตอนเช้าๆนี่จะตดให้ฟังนะ นะ
ปล่อยลมปล่อยลม
ปล่อยลมก่อนปล่อยแก๊สก่อนนะฮะ
ปล่อยลม
อะไรครับโอ้โห
ปล่อยก่อน
อ่า
ปล่อยหลังไม่เอา
ไม่มีอะไรเลยลูก วันนี้มาเยี่ยมเฉินช่วงเย็นๆครับเจ้าของช่องนะครับ
เย็นเย็น ลมตก
<laughs> ฝ่ายพร้อมทรัพย์นะครับ ก็ ผมก็ ขอเหมือนกันทางนู้น <laughs> ขอไอ สักสองสามซับ
เข้าไปติดตามนะสมชายมาดีนะครับผม
ครับ
เอ็ม ซี ศูนย์คนนะผมสวัสดีนะผม
ครับผม
ต้อง งุ้มไปก่อนพอดีไปผ่านิ้วมานะครับผม
โอ้
<laughs> เปียก เปียกไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแผลจะมีปัญหา
อ๋อ ใช่ครับผม ดูแลด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ก็ต้อง ถ่ายคลิปให้กับ แม่แม่ เอฟ ซี ได้ชมกัน บ่อยๆด้วยนะครับลงนงลงน้ำก็อาจจะเป็นอันตรายนะครับติดชงติดเชื้ออีกนะครับต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ก็ฝากติดตาม ช่องของ สมชายมาดีนะผม เอ็ม ซี ศูนย์คนนะครับผมให้กำลังใจกันด้วยนะผม
ครับแล้วก็ช่อง
พายพร้อมซับนะครับผม
พายพร้อมทรัพย์นะครับ
ครับผม
นะก็สำหรับท่านที่อยากจะไปชมคลิปเต็มๆนะครับ อิริยาบถต่างๆของน้องพร้อมทรัพย์นะครับความน่ารัก น่ารักแบบเด็กๆนะครับก็เข้าไปชมได้นะครับเห็นน้องตีลังกาอาบนงอาบน้ำ
โกกีน้อยนะผมโกกีน้อยฉายาใหม่
อืม ฉายาโกกิน้อยนะครับก็ ชุบแป้งทอดนะเวลาเขาเล่นดินเล่นโคลนนี่มันคล้ายๆกับ ชุบแป้งอะไรประมาณนั้นนะครับ
ก็เลยเรียกว่าโกกีนะผม
อ่าก็เรียกว่าโกกิไม่ไม่ เอฟ ซี ก็เรียกว่าโกกิโกกิน้อยใช่ไหมฮะฉายาใหม่ฮะ
ตอนนี้โกกีน้อย
โกกิน้อยนะฮะ
หลายฉายาเหลือเกิน
<laughs> หลายฉายานะหลายฉายานะฮะน้องพร้อมทรัพย์โกกิน้อยครับผม นี่อ้าวครับ แม่ควาน แม่ควานฮัลโหลแม่ควานอยู่นู่นฮะ
ดี
แม่ควานไม่สบายนะฮะ
เหมือนเพิ่งจะออกมาจากที่วังทะลุ
นั่นนะ อ๋อเพิ่งกลับมาจากวังทะลุ
ฝนตกเลยนะ
ฝนตกวันนี้ครับ
เลยวันนี้มีเส้นเส้นเส้นสันปูตา
เส้นสันบุตาประมาณหัวหมูเก้าเก้าหัว
อืม หัวหมูเก้าหัวนะครับวันนี้เนาะนะครับเห็นดูคลิปอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ คุณ สนับสนุนโดยคุณแม่สมพิษนะครับคุณพ่อ
อ๋อ
เฉลิมพล
ครับ
ที่เขา
โอ้ครับ
เอามา ให้ปูตาของเราวังทะลุแล้วก็จะ พ่อปู่หนองมะกำของเราด้วย
ครับ โอเค เนาะวันนี้ก็ถือว่า วันดีอีกวันนะครับที่มีการเส้น
มีการเส้นหัวหมู
หัวหมูเก้าหัวด้วยกันนะครับ
สำหรับของ
อ่าครับก็มาเยี่ยมประมาณนี้ก่อนนะครับ
ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาใหม่ก็ได้นะครับ
นะฮะ ครับ ครับผมเดี๋ยวจะลงคลิปน้อง
เดี๋ยวจะลงไปทุ่งนิดนึง
โกกีน้อยน่ารักน่ารักไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลามาเนาะนะ โอเคครับก็
ตอนก็จะเตลิดตัดหญ้า
นะไปแล้วครับก็ไปธุระก่อนนะฮะที่
เตลิดไปตัดหญ้าด้วย
วังทะลุนะครับ ผมก็ขอลาคลิปนี้นะครับไปพร้อมกับน้องพร้อมทรัพย์นะครับน้องโกกีน้อยนะครับนี่
ช่วงบ่ายๆก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมช่วงบ่าย
น่ารักนะได้ยิน ได้ยินเสียงก็หันหน้ามาเลยอ่ะพ่อควานไม่อยู่แล้วเห็นไหม
ก็จะเตลิดไป ตัดหญ้าเลย
ผายลมใส่แล้วผายลมใส่แล้ว อ่า อ่ะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับช่อง สมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดด้วยนะครับอ่ากดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกด ถูกใจด้วยกันแล้วกันนะครับกดแชร์ด้วยนะครับผมนะอ่ะนะฮะก็ อ่าถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะมาถ่ายลง คลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับทางช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดนะครับ แล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งนะครับช่องอาเจียง Channel นะครับ นะฮะก็ช่อง เกี่ยวกับเรื่อง ช้างต่างๆนะครับเหมือนกันนะครับอ่ะก็ ขอให้ท่านโชคดีนะครับมีความสุขครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าอยากจะช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ช้างครับก็ช่วยได้นะครับเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ อ่าแล้วพบกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ อืม